สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาส่งงานครับคุณผู้ชมคือมีพี่น้อง สั่งมีดโป้ ตากังหันนะครับพร้อมกับตัดแต่งนะครับ วันนี้ก็ตัดไปทั้งหมด4คู่ นี่นะครับ ในส่วนที่ตัดออกไปก็ประมาณเซนกว่าๆนะครับผมเซนกว่าๆผมก็จะตัดอยู่ลักษณะเนี้ยคือผมน่ะใช้งานมีดโป๊กังหันเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วทำไมถึงต้องตัดนะครับถ้าไม่ตัดเนี่ย มันจะ ความยาวนะครับความยาวมันจะ ค่อนข้างจะเก้งก้างไปหน่อยนึงนะครับสำหรับตัวผมนะ หรือว่าพี่น้องช่างทุกๆคนนะครับถ้าซื้อมีดโป๊เกียงโป๊กังหันมาเนี่ย ส่วนมากแล้วจะตัดนะครับแล้วก็แต่งใหม่นะครับคุณผู้ชม คุณสมบัติของมีดโป๊เหล็กตากังหันนะครับผมก็คือมีคุณสมบัติเป็นเหล็กสปริงนะครับ เป็นเหล็กสปริง แบบนี้นะครับเป็นเหล็กกล้าเป็นเหล็กสปริงนะครับแล้วก็จะมีลักษณะโคนหนา แล้วก็ปลายบางนะครับโคนหนาปลายบางนะครับ เวลากด รีดทับที่ชิ้นงานเนี่ยเวลาโป๊รีดไปเนี่ยก็จะให้ ความนุ่มความอ่อนตัวเนี่ยพอเหมาะพอควรนะครับ ก็คือถ้าเป็นช่างมืออาชีพเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะนิยมใช้มีดโป๊เกียงโป๊ตากังหันนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเอกลักษณ์เลยก็คือโคนหนาโคนเนี่ยจะแข็งนะครับตรงโคนเนี่ยจะแข็ง แล้วก็ปลายเขาก็จะบางเฉียบขึ้นไปนะครับ ปลายอ่อนโคนหนาปลายอ่อนนั่นเองนะครับก็เหมาะสำหรับงานโป๊ทีนี้มาดูเอกลักษณ์ของเกียงโป๊กังหัน คือจะบอกว่า เป็นคู่เดียวในโลกจริงๆนะครับมันมีเอกลักษณ์นะครับ ดูเผินๆแล้วเหมือนกันทุกอันเลยนะครับ ดูเผินๆแล้วเหมือนกันทุกอันเลยทีนี้ทำไมผมบอกว่ามันมีคู่เดียวในโลกคือลักษณะการปัดนะครับการปัดของเขาก็คือจะปัดสไลด์สไลด์อีกแล้วตกราวอีกแล้วตกราวอีกแล้ว <laughs> การปัดสไลด์ไม่ใช่สไลด์เนี่ย การปัดสไลด์ เนื้อเหล็กของเขานะครับก็คือโคนเนี่ยมันจะหนาแล้วก็เขาก็จะปัดเจียออกไปให้ปลายมันบางทีนี้ ในลักษณะการปัดของเครื่องนะครับคุณผู้ชมสังเกตลายตรงนี้นะ นี่ คุณผู้ชมสังเกตนะว่า มันไม่เหมือนกันสักตัวนะครับที่ผมบอกว่ามันมีคู่เดียวในโลกจริงๆเลย ดูลายนี้นะครับดูลายนี้ แล้วก็มาดูอีกลายอีกอันหนึ่ง นี่ เห็นไหมครับ ลายไม่เหมือนกันนะครับ ทุกอันเลยแม้มันจะในขนาดเดียวกันนะครับ ก็คือขนาด6นิ้วนะครับ นี่นะครับ อาจจะคล้ายๆนะครับ อาจจะคล้ายๆนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนนะครับ อาจจะคล้ายแต่ว่าไม่เหมือน เห็นไหมครับ ความแหว่งความอะไรของมันเนี่ยนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของใครของมัน <laughs> มันเหมือนปืนเลย มันเหมือนลำเกลียวของปืนเลยนะครับ คือเกลียวของปืนน่ะ ก็เป็นเกลียวใครเกลียวมันอยู่แล้ว อันนี้ก็เปรียบเสมือนอาวุธชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับคำว่ามีดนะครับ มีดโป๊แต่ว่าเป็นอาวุธที่ ช่วยสร้างอาชีพนะครับทำมาหากินนะครับผมนี่แหละครับ คือเอกลักษณ์โดดเด่นของกังหันเลย โคนหนาปลายบางนะครับ มีคุณสมบัติเป็นเหล็กสปริง คืนรูปคืนทรงได้นะครับ เวลาเรากดโค้งงอก็สามารถคืนรูปได้ โป๊ง่ายนะครับ โป๊ง่ายรีดเกลี่ยง่าย อันนี้ผมตัดไป4คู่วันนี้พร้อมส่งหมดเลยนะครับ พร้อมส่งหมดเลย มีเจ้าของหมดแล้วมาดูในส่วนตัวของผมบ้าง ตัวของผมเนี่ยผมใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะ อันนี้คือตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า พวกริ้วรอยใบปั่นอันนี้นะครับ ต้องบอกนะครับว่าตรงเนี้ยมันจะค่อยๆหายไปในกาลเวลาของผู้ใช้งานนะครับ ของเจ้าของเกียงโป๊นั้นๆนะครับ เพราะว่าการโป๊ไปแต่ละทีมันก็จะมีเนื้อสีโป๊เขอะขระนะครับ เราก็ต้องขัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเราจะขัดสีโป๊พวกนั้นออกด้วยกระดาษทรายนะครับ พอขัดแต่งขัดเกลาใช้ไปนานๆแล้วนะครับ พวกรอยเส้นที่ปัดเหล่านั้นอ่ะ มันค่อยๆหายไปตามกาลเวลา เอาง่ายๆนะ ผมว่า <laughs> เส้นพวกเนี้ยมันหมายถึงเส้นประสบการณ์มากกว่านะครับ เส้นประสบการณ์นี่ก็คือถ้าเกิดว่าพี่น้องใช้งาน เกียงโป๊บ่อยๆนะครับ ใช้งานนะครับ ใช้งานบ่อยๆนะครับ มันจะลบไปโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ด้วยการใช้งานของเรานะครับ นี่อันนี้ของผมนะครับ อันนี้ของผม ความระยะความสั้นของมัน อันนี้ผมใช้งานมาแบบ ปีกว่าแล้วมั้งเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็จะตัดไว้ที่จริงมันก็อาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่แต่ว่านะครับมันจะค่อยๆสั้นลงมา เพราะว่าอะไรการใช้งานจริงๆอ่ะ เราต้องขัดอยู่บ่อยๆนะครับ เวลามันเลอะเศษสีโป๊หรือบางทีมันอาจจะเป็นฟันตั๊กแตนนะครับ มันอาจจะเป็นฟันแบบที่มันไม่เรียบ เราก็ต้องขัดแต่งด้วยกระดาษทรายขัดเรื่อยๆขัดรับขัดแต่งอยู่เรื่อยๆพอหลายปีไปนะครับ พวกรอยเส้นเหล่านี้ มันจะค่อยๆจางหายไปนะครับ มันก็จะมาเป็นลักษณะแบบของผมนี้ เห็นไหมครับรอยเส้นเนี่ยมันยังมีอยู่แต่ว่ายังเหลือแบบจางๆในบริเวณนี้นะครับ เนี่ย มันยังเหลืออยู่แต่ว่ามันค่อนข้างจะจางมากนะครับ ก็ใช้งานต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเกียงโป๊เนี่ยก็จะ ไม่มีรอยเลยนะครับ เนี่ย บอกว่าเป็นเกียงโป๊คู่ใจเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ ของผมเลย <laughs> อันนี้ของผมเลย มันเป็นมีดโป๊คู่กายเลย แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เกียงโป๊แต่ละคู่นะครับ มันจะเลือกเจ้าของนะครับ มันจะเลือกเจ้าของสมมุติว่าพี่รับไปพี่รับไปคู่หนึ่งนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานแรกๆน่ะ มันอาจจะดูขัดมือเก้งก้างไปบ้างนะครับ พอทีนี้เราใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เกิดการขัดการปรับการแต่ง ซึ่งการขัดการปรับการแต่งวิธีการใช้งานของคนนั้นๆน่ะ มันจะหล่อเหลาให้ เกียงโป๊ของเราน่ะ มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ มันจะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มันจะ ถูกปรับ รูปทรงไปตามมือคนทำนะครับ ไปตามนิสัยของคนใช้งานของมันนะครับ สมมติว่ามีดโป๊คู่นี้นะครับ ถูกใช้งานมาแล้ว10 ปีถูกมาใช้งานด้วยช่างคนเดียวมาแล้ว10 ปี ถ้าเกิดว่ามีวันใดวันหนึ่งนะครับ ผมมีช่างอีกคนหนึ่งมาจับเกียงโป๊อันเนี้ย ไปใช้งานนะครับคุณผู้ชม แน่นอนเลยครับร้อยทั้งร้อยนะครับ เกียงโป๊ที่อยู่กับเจ้าของเก่ามา10 ปีนะครับ พอตกไปอยู่กับเจ้าของใหม่ ซึ่งไม่เคยจับใช้งานมาก่อนนะครับ มันจะดูขัดมือขึ้นมาทันทีเลย เรื่องจริงนะครับคุณผู้ชม มันจะดูขัดมือขึ้นมาทันทีเลย ทั้งที่เจ้าของเดิมเขาน่ะ ใช้มีดโป๊คู่นี้อ่ะโป๊แบบเรียบเนียนสวยงามแบบโป๊เต็มโป๊เรียบ คือดีงามเลยแหละนะครับ ดีงามเลยไม่มีข้อติเลย แต่ว่า วันหนึ่งนะครับ เกิดว่าเปลี่ยนมืออาจจะ ช่างคนหนึ่งลืมเอาเกียงโป๊มา แล้วก็มายืมนะครับ มายืมไป ที่จริงเกียงโป๊เนี่ยเขาจะไม่ค่อยยืมกันนะครับ มันจะเป็นของใครของมันอยู่แล้วสมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุจำเป็นว่าลืมเอาเกียงโป๊มา ขอเอาไปใช้งานหน่อยสักวันหนึ่งนะครับ แล้วช่างคนนั้นก็หยิบของช่างคนนี้ไป พอไปใช้งานนะครับ แน่นอนเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการใช้งานที่ไม่เข้ามือนะครับ ไม่ถนัดนั่นเองนะครับ ผมเพราะว่า มีดโป๊เลือกเจ้าของจริง ๆ นะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามีดโป๊เลือกเจ้าของจริงๆ ถ้าใครเป็นเจ้าของมันแล้วมันก็อยู่กับเจ้าของคนนั้นตลอดไป จนกว่ามันจะหัก สมมุติว่ามันหักเนี่ยด้ามเนี้ยมันหักออกไปนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเจ้าของคนนั้นน่ะ ก็จะไม่ทิ้งเกียงเหล็กอันนี้ สมมติว่าด้ามมันหายไปนะครับ ด้ามมันหายไป เจ้าของก็จะไม่ทิ้งใบ เพราะว่ากว่าจะมันจะเข้ามือกว่าเส้นมันจะลบกว่ามันจะ มันผูกพันนะ ด้วยวิธีการทำงานแล้วก็การใช้น่ะ มันผูกพันทีนี้พอด้ามมันหักปุ๊บทำไง หาด้ามใหม่สิครับ หาเหล็กหาทองเหลืองอะไรก็ได้นะครับ มาเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานไปนะครับ มีดโป๊คู่หนึ่งนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับ ผมเคยเห็นมีดโป๊คู่15 ปี หรือ20 ปี ผมก็เคยเห็นนะครับ ตรากังหัน โดยช่างไม่ต้องบอกนะครับผมว่าประสบการณ์งานช่างจะอายุงานเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีดโป๊20 ปีเนี่ยคือแบบโอ้โห เป็นอาวุธที่แบบว่าสุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะคืออายุมีดโป๊น่ะ20 ปี แล้วอายุ ของช่างอ่ะประสบการณ์ของช่างเนี่ยจะกี่ปีคิดเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> สุดยอด อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของมีดโป๊กังหันนะครับ ผมก็เอาประสบการณ์แบบนี้มาบอกเล่าพี่น้องนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าอยากเลือกมีดโป๊ที่มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ มันจะตอบโจทย์ของช่างคนนั้นๆนะครับ ผม ที่มันจะตอบโจทย์งาน ให้มันเป็น เหมือนมันเป็นจิตวิญญาณของช่างสีช่างโป๊เลยแหละนะครับ มีดโป๊เนี่ยคืออาวุธสำคัญเลยนะครับผมมันต้องมีมีดโป๊คู่ใจสักคู่หนึ่งนะครับ สมมุติว่าวันนี้มีดโป๊คู่ใจเนี่ยหายไป แล้วก็ไปเอามีดโป๊คู่ใหม่มาใช้งานนะครับ กว่าจะปรับให้มันลงตัวเหมือนมีดโป๊คู่เก่าได้เนี่ย ใช้เวลานานมากๆนะครับ ใช้เวลานานมากๆ ใจก็จะคิดถึงแต่มีดโป๊คู่เก่าที่มันหายน่ะ ปัญหาเลยที่มันไม่ได้อยู่กับเจ้าของคือมันหาย <laughs> มันจะไม่พัง มันจะไม่ค่อยพังในการใช้งาน แต่ปัญหาหลักๆเลยคือมีดโป๊หายไม่นะครับ ไม่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนยืมไป หรือบางทีบางท่านตัวเราเองอาจจะหลงลืมไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช่ก็เกี่ยวนะครับ ปัญหาหลักๆเลยที่มันไม่ได้อยู่กับเจ้าของนานคือมันหายนั่นเองนะครับ แต่ว่าด้วยอายุการใช้งานของมันน่ะ ยาวนานนะครับสำหรับเกียงโป๊ตากังหันเนี่ยแหละครับผมคุณผู้ชมก็เอาเรื่องราวแบบนี้นะครับ มาเล่าสู่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าพูดถึงด้วยเรื่องของมีดโป๊เหล็กตากังหันนะครับ เรื่องราวก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้สัมผัส ด้วยตัวเองมานะครับ ด้วยอายุงานก็ประมาณ20 26 27ประมาณนี้ครับ ประมาณ 26 27 ปีในอายุงานสายช่างสีของผมนะครับ ที่ได้สัมผัสคลุกคลีนะครับ อยู่กับวงการช่างสีรถยนต์นะครับ ผมอันนี้ก็เป็นมีดโป๊คู่ใจต้องบอกนะครับ ว่าตัวนี้ผมก็เพิ่งจะได้มาเมื่อ ปียังไม่ถึง2 ปีมั้งนะครับ แต่ว่าผมก็โอเคกับเขาแล้วล่ะนะครับ อันนี้มันก็อยู่กับผมแล้วล่ะ ทำไมผมถึง เปลี่ยนล่ะ <laughs> คือมีพี่น้องขอซื้อคู่เก่าของผมไปนะครับ ไม่รู้คู่เก่าดั้งเดิมน่ะ มันตกไปอยู่ที่ใครแล้วนะครับ ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นคู่ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ผมแต่ว่าผมก็ใช้งานมันโอเคแล้วล่ะ เข้ามือกับผมดีแล้วนะครับ ผม โอเค ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับ ที่มาที่ไปของเกียงโป๊ตากังหันนะครับทำไมช่างถึงนิยมใช้นำมาใช้งานกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ในรูปแบบการตัดแต่งพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ผมก็รับทำอยู่นะครับ ผมก็สามารถที่จะติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับ มาสั่งมาพูดคุยได้ หรือว่าคลิปการตัดแต่งน่ะผมก็ได้ทำอัปโหลดลงไปแล้วนะครับ ผมก็วิธีการน่ะก็ไม่ยากหรอกครับคุณผู้ชม <laughs> ถ้ามีแค่กรรไกรกับกระดาษทราย แล้วก็ทำตามในคลิปที่ผมทำน่ะ ก็สามารถที่จะทำตามได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องไม่สะดวกตัดแต่งหรือว่าอยากให้ผมตัดแต่งให้ในลักษณะพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ แต่ว่าพวกเส้นพวกนี้ผมจะไม่ได้ลบให้นะ อันนี้ช่างน่ะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ในสายอาชีพของเรานะครับ เส้นพวกนี้มันจะบ่งบอกนะครับ มันจะบ่งบอกถึงศักยภาพถึง ความมุ่งมานะของช่างคนนั้นๆเลยนะครับ ดูจากมีดโป๊เนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไปแล้วไปแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถจะทัก inbox เข้ามาได้นะครับ ก็ผมก็จะทิ้งเบอร์โทรและ Facebook ผมไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หรือว่าสติกเกอร์อยู่ในโพสต์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งอันนั้นจะเป็นแบบไม่ได้แต่งนะครับ ผมก็เป็นลิงก์ในร้าน Shopee นะครับผมก็จะฝากลิงก์ในร้าน Shopee ไว้ อันนั้นก็จะถูกหน่อยนะครับ อันนั้นที่ไม่ได้ตัดแต่งอันนั้นก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าตัดแต่งพร้อมใช้งานแบบนี้ก็จะคนละราคากันนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้นะครับผมหรือจะสั่งซื้อแบบไม่ตัดแต่งในลิงก์ที่ผมจะให้ในใต้โพสต์นี้นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมช่างหนุ่มประธานสุธรรมาขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมขอให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ